นี่ก็ไปให้อีกที่หนึ่ง ต้องเดินลุยเข้าไป นู่นรออยู่นู่น ว่าไงตัวเล็ก ตัวเล็กว่าไงลูก ฮะ โอ้ย มาวิ่งมารับแม่เหรอลูก โอ้โห โอ้โห วิ่งมารับ หิวข้าวกันไหมลูก หืม ไป มาเร็วมา อ้าว ใครเอาจานหนูไปไหนอะ อยู่ในเนี้ย เนี่ย อาศัยอยู่ในเนี้ย หืม